มาเปิดมุมมองใหม่ๆไปกับทะยาน Daily Podcast เรื่องราวดีๆที่จะพาทุกคนทะยานไปด้วยกัน
สวัสดีครับทะยาน Daily Podcast กับผมโทมัสพิเชยนหงษ์ภักดีนะครับมาต่อการว่าด้วยเรื่องของการที่องค์กรอยากที่จะมัดใจพนักงานให้อยู่แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะครับสิ่งที่เรียกว่าสวัสดิการผมทิ้งท้ายไว้ในคราวที่แล้วใน อี พี ที่แล้วเนี่ยผมพูดในเรื่องสวัสดิการที่เบสิกยืนพื้นขั้นพื้นฐานที่องค์กรควรจะมีนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายถึงสวัสดิการที่เป็นเรื่องของการอบรมแล้วก็พัฒนาส่วนบุคคลที่เรียกว่าการพัฒนาตนเองที่มันเป็นถ้าในยุคนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องใหม่ๆครับเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงเรื่องสวัสดิการเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเรื่องแบบนี้ ทีนี้มุมมองในการมองว่าสวัสดิการอะไรที่มันให้ตนเองเนี่ยแสดงออกว่าอยากที่จะเติบโตไปร่วมกับพนักงานแล้วก็พยายามคลอดสวัสดิการที่มันโดนใจพนักงานให้พนักงานรู้สึกว่าที่เนี่ยเขาฝากผีฝากไข้ได้อยู่แล้วเขารู้สึกมี passion ในการทำงานเนี่ยอ่ะเรามาฟังกันต่อนะครับจากเรื่องของการมี budget นะฮะสนับสนุนด้านการไปอบรมแล้วก็พัฒนาส่วนบุคคลแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ควรจะ มีเพิ่มเติมนะครับก็คือเรื่องของวิชาการครับคำว่าวิชาการเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นทุนให้ไปเรียนต่อด้านปริญญาตรีหรือปริญญาโทอีเวนต์ปวชก็ได้ถ้าเกิดว่าในบางบริษัทเนี่ยมีคนงานที่ในสายการผลิตนะฮะหรือว่าเป็นคลังสินค้าซึ่งพนักงานกลุ่มนี้หลายคนเองก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสนะฮะเรียนสูงมาเนี่ยถึงวันหนึ่งเนี่ยเขาอยู่กับองค์กรรักองค์กรเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยอย่าดูถูกไปนะครับเขามีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้บริหารได้เหมือนกัน ในบริษัทผมที่ผมทำก็มีพนักงานที่มาอยู่กับองค์กรอยู่ใน line pack line คิว ซี เนี่ยเรียนจบม หก มาเองนะครับแต่ว่าพอทำงานไปแล้วมี commitment ดูแล้วเขามีความมุ่งมั่นแล้วก็เติบโตมาพร้อมกับองค์กรเนี่ยผมก็คุยกับเขาแล้วก็บอกเขาตรงๆว่าเออผมก็อยากโปรโมทคุณให้เป็นระดับผู้บริหารนะแต่ว่า นิดนึงว่าในสังคมของเราเนี่ยเราก็ยังนับถือคนที่เรียกว่าต้องมีวุฒิทางการศึกษาสักนิดนึงนะครับคือมันก็ไม่ได้เป็นจุดที่จะเอามาดูถูกกันหรอกแต่อย่างน้อยเนี่ยส่งให้คุณนะฮะได้ทุนไปเรียนต่อปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยมันช่วยพัฒนาให้คุณมีโอกาสที่จะเป็นหัวหน้าได้อย่างเต็มที่มากขึ้นนะครับก็ส่งพนักงานนะฮะที่บริษัทผมก็มีทั้งเรียนปริญญาตรีเรียนปริญญาโทนะครับ เรื่องของ commitment ก็แล้วแต่ครับอย่างที่บริษัทผมเนี่ยส่งให้ไปเรียนไม่มีสัญญาอะไรเลยครับสัญญาใจล้วนๆก็คือผมสร้างเพื่อให้มันเป็นให้เขาเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเห็นว่าเฮ้ยถ้าคุณตั้งใจมุ่งมั่นอันนี้คือโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแต่ถ้าในทางปฏิบัติผมเองไม่ได้แนะนำนะครับเพราะว่าพนักงานแต่ละคนอาจจะคิดไม่เหมือนกันนะครับถ้าคุณจะมีการส่งพนักงานไปศึกษาอะไรที่มันจะต้องมีการลงทุนแบบนี้นะไปเรียนตรีเรียนโทเนี่ยมันว่ากันที่เป็น budget ต้องเป็นแสนนะครับ มันก็อาจจะต้องมีการเซ็นสัญญาผูกมัดกันสักนิดนึงเพื่อป้องกันอุบัติเหตุระหว่างทางที่อยู่ดีพนักงานเรียนเรียนจบเสร็จปั๊บอ่าลาออกไปอยู่บ้านหรือโดนดึงตัวไปก็ตามแต่นะครับแต่อันนี้ผมคิดว่ามัน ช่วยได้เยอะครับคือการที่พนักงานได้มีโอกาส ได้รับวุฒิการศึกษาที่มัน มีมาตรฐานบางอย่างในสังคมที่ให้การยอมรับนับถือกันอยู่เนี่ยนะครับการที่วันนั้นเขาขึ้นมาเป็นหัวหน้านอกจากที่เขาจะได้วุฒิการศึกษาที่มารองรับเขาแล้วด้วยเนี่ยเขาก็จะได้เรื่องของวิชาการนะครับหลักการบางอย่างที่เขาไปเรียนจากที่อื่นมานะครับแล้วก็เอาสิ่งเหล่านั้นมา adapt ใช้กับบริษัทด้วยมันหลายเด้งครับในเรื่องของประโยชน์ที่จะได้นะครับ อีกอันนึงที่น่าสนใจแล้วก็ในยุคนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกองค์กรทำได้นะครับ ก็คือการมีความยืดหยุ่นในเรื่องของชั่วโมงการทำงาน คือถ้าเป็นบริษัทที่อยู่ในเมืองเนี่ยนะฮะความยืดหยุ่นในชั่วโมงการทำงานอาจช่วยได้เยอะมากเพราะว่าลองคิดดูว่าถ้าทุกคนจะต้องตื่นตีห้าออกจากบ้านหกโมงเพื่อมาทำงานได้ทันแปดโมงเนี่ย คือมันค่อนข้าง consume พลังงานชีวิตสูงมากเลยไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีชั่วโมงที่ยืดหยุ่นนะครับในการทำงานเข้างานยืดหยุ่นมันจะทำให้คุณได้หลายอย่างครับอาจจะเป็นน้องๆคนรุ่นใหม่ที่เขาอาจจะต้องทำงานดึกใช่ไหมฮะ ทุ่มเททำงานดึกวันรุ่งขึ้นเขาสามารถเข้างาน ไม่ได้ต้องแปดโมงเช้าอาจจะเข้าสิบโมงก็ได้แต่ไปทำเสร็จสองทุ่ม ตรงเนี้ยก็ต้องไปดูว่า โดย process การทำงานในองค์กรเนี่ยมันเอื้อให้ มีการทำงานในแบบว่ายืดหยุ่นแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่บางที่มันก็อาจจะไม่ได้นะครับเช่นสายพานการผลิตเนี่ยคุณจะมายืดหยุ่น มันก็ต้องยืดหยุ่นทั้งสายพานนะฮะจะยืดหยุ่นเป็นบางคนก็คงไม่ได้อันนี้ก็ต้องลองไปคิดดูนะครับแต่ถ้ามีพวกระบบเทคโนโลยีมาช่วยเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เป็นไปได้นะครับแล้วก็ที่ผมเคยทำนะครับก็ค่อนข้าง work เหมือนกันก็คือทุนการศึกษาสำหรับลูกของพนักงานนะครับคือใครที่เรียนดีอ่ะก็ได้ทุนการศึกษาตรงนี้ไปนะครับแล้วก็เรื่องของสวัสดิการที่ช่วยให้เขาเนี่ยได้ เปิดความรู้ใหม่ๆนะครับ เช่นการสวัสดิการที่จะไปซื้อหนังสือใหม่ๆอ่านนะครับไปลงเรียนคอร์สต่างๆที่เขาอยากจะ ให้ความสนใจนะครับบางคนอาจจะสนใจเรื่องของการทำอาหารนะครับบางคนจะสนใจเรื่องของการออกกำลังกายนะครับก็แล้วแต่ก็ได้เหมือนกันนะครับ สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่แก่นนะฮะ มันเป็นสีสัน แต่คุณลองคิดถึงคนคนหนึ่งครับ ถ้าบอกว่าไม่มีสีสันเลยยังลองให้นึกถึงประเทศที่แบบคอมมิวนิสต์จ๋าๆเลยทุกคนแต่งตัวเหมือนกันทรงผมรัฐบาลบอกให้ตัดได้แค่ห้าทรงนี้เท่านั้นนะเสื้อสีห้ามใส่สีฉูดฉาดคือโดยฟังก์ชันน่ะมันก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรถูกไหมครับแต่เสน่ห์มันนะ มันหายไปเยอะ เพราะฉะนั้นสวัสดิการที่ผมพูดพูดมาเหล่านี้เนี่ยบางทีมันไม่ได้ใช้ budget อะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่มันแสดงออกถึงความ เข้าใจแล้วก็ความร่วมสมัยขององค์กรนั้นๆบางอย่างเนี่ย ทำ มากได้น้อยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมาเรามาหาสวัสดิการบางอย่างที่มันทำน้อยได้มากไอ้ได้เนี่ยคือได้ใจนะครับ การได้ใจเนี่ย เงินมันก็ส่วนหนึ่งอาจน้องๆอาจหลายคนอาจจะบอกส่วนสำคัญเลยพี่อ่ะผมก็เห็นด้วยมันก็จริงมีสวัสดิการเหล่านี้แต่เงินเดือนจ่ายน้อยกว่าปกติอ่ะผมว่าก็คงไม่คงคงบอกว่าเฮ้ยงั้นเอาสวัสดิการลงเอาเงินเดือนมาเหอะนะฮะ มันก็ควรจะมาทั้งสองอย่างนะครับ เพื่อที่จะซื้อใจกันเนี่ยมันไม่ได้จ่ายด้วยเงินเพียงอย่างเดียวบางครั้งมันจ่ายด้วยใจใจแลกใจนะครับแต่อีกหนึ่งอันที่ผมคิดว่าอยากให้ทำนะ ถ้าเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยซึ่ง เรื่องของคนเนี่ยมันคือเรื่องของใจนะครับการที่จะไปให้รอดการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันต้องอาศัย bonding เป็นสำคัญ เรื่องพวกการ outing การกินข้าวด้วยกันการมีโอกาสที่ได้ celebrate สังสรรค์ร่วมฉลองนะจะฉลองเล็กฉลองใหญ่ไปด้วยกันเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ผมเองก็มีฮะช่วงโควิดเนี่ยก็ต้อง หยุดไปนะครับเรื่องของการไป outing ไปอะไรไปสนุกสนานกันเพราะว่า มันจังหวะมันไม่อำนวยนะครับผมเองก็มีวิธีนะครับที่เอามา adapt นะฮะ ใช้ก็อย่างเช่นจัดกินหมูกระทะกันทั้งบริษัทอย่างนี้นะครับจัดปาร์ตี้ เนื่องจากพอดีออฟฟิศผมเนี่ยพื้นที่มันเยอะนะครับก็เลยสามารถที่จะจัดเหมือนปาร์ตี้ไม่ว่าจะปาร์ตี้เล็กปาร์ตี้ใหญ่เนี่ยหน้า หน้าตึกได้เลยนะฮะมันก็สนุกสนานไปด้วยกันนะครับแต่ว่าเรื่องการไป outing การออกไปนอกสถานที่เลยเนี่ยบางทีมัน break the ice ได้หลายอย่าง บริษัทผมเนี่ยขนาดไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนี้นะครับเวลาพูดชื่อมายังมีน้องบางคนถามเลยว่าเอ๊ะชื่อนี้เขาอยู่แผนกไหนคือคนไม่ได้รู้จักกันเวลาองค์กรขยายขยายไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีคนที่เชื่อมโยงกันเฉพาะฟังก์ชันงานที่มันเกี่ยวกันพอไม่ได้เกี่ยวกันก็เออเห็นหน้านะแต่ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครทำงานหรือเปล่าบางทียังไม่รู้เลยว่าเนี่ยพนักงานหรือเปล่าหรือเป็นแขกที่เข้ามาเป็นซัพพลายเออร์หรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นการไปออก outing การไปมีกิจกรรมร่วมกันเนี่ยละลายพฤติกรรมได้ดี สิ่งที่คุณจะได้กลับมาเลยคือเวลาที่คุณเจออุปสรรค หนักๆยากๆเนี่ยเขาจะนึกถึงไอ้วันเวลาที่เขาได้ไปเนี่ยสังสรรค์หรือไปลำบากด้วยกันเขาได้รู้จักกันในสิ่งที่เขาไม่เคยรู้จักกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสวัสดิการที่ผมคิดว่าอยากจะให้ไม่มองข้ามตรงนี้ไปสิ่งสำคัญคือคุณต้องหาสิ่งที่มันเหมาะกับพนักงานของคุณนะครับ มันอาจจะอย่าง อย่างผมเนี่ยจัด outing ในช่วงที่แบบโควิดเนี่ยไม่ได้ไปไกลเลยครับไปเนี่ยราชบุรีนะฮะแล้วก็จะจัดอีกทีก็กะว่าเนี่ยจะไปกาญจนบุรีไม่ต้องไปไกลเลยสิ่งสำคัญมันคือไอ้ moment ที่มันได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันต่างหากนั่นต่างหาก สำคัญที่สุด แล้วคุณฉวยโอกาสในช่วงเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ย สร้างสายสัมพันธ์ให้มันเกิดขึ้นไหมหรือแค่สนุกสนานไปเฉยๆมันก็อาจจะได้ครับแต่จริงๆมันน่าจะมีกิจกรรมอื่นด้วยไหมเพื่อที่จะทำให้ moment นั้นเนี่ยมัน มีคุณค่ามากที่สุดในใจของเขา ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเรื่องของสวัสดิการ แล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโทมัสพิเชยน